แต่ว่าหลายๆแปลงครับ การดูแลมันกะบ่คือกันครับพี่น้อง ส่วนแปลงผมนะครับ ได้ส่ำนี้ ตารางเมตรหนึ่งมันสิฮอด 15 กิโลอยู่ครับพี่น้อง ในหญ้าส่ำนี้ ปกติเขา ตอนผมไปซื้อนะครับ เขาขายผมกระสอบละ 100 ครับ กระสอบปุ๋ยนะครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งว่าตัดหญ้าตารางเมตรหนึ่งนี่ครับ มันสิได้จักกิโล กิโลหนึ่งเขาขายจักบาท จะพาพี่น้องมาคำนวณมาเฮ็ดเบิ่งครับ ปกติแล้วกิโลละ 5 บาท บาดนี้เฮาตัดตารางเมตรหนึ่งของหญ้าแพงโกล่าแบบนี้นี่ครับพี่น้อง มันสิได้จักกิโลครับ งัวตัวหนึ่งครับ มันก็กินประมาณ 15 กิโล ตารางเมตรหนึ่งมันสิฮอด 15 กิโลอยู่ครับพี่น้อง ในหญ้าส่ำนี้ สิพาพี่น้องมาตัดหญ้าแล้วก็ชั่งกิโลเบิ่งครับพี่น้อง <coughs> ในความเป็นจริง แล้วเฮาสิได้ไปคำนวณเบิ่งว่าเฮาเลี้ยงงัวจักโต ต้องปลูกหญ้าจักไร่นะครับพี่น้อง FC ผมสิจัดการให้ครับ มื้อนี้ได้มาแล้วครับ นะครับ พี่น้อง ได้มาทั้งกิโลครับผม กิโลเตรียมมาชั่งให้พี่น้องครับ เพื่อยืนยันนะครับ ความชัดเจนว่าหญ้าเฮานี่ 1 ตารางเมตร หรือว่าเมตรคูณเมตรนี่ครับ <coughs> เมตรกับคูณเมตรก็คือกว้างเมตรหนึ่งครับ ยาวเมตรหนึ่งครับ มันสิตัดหญ้าได้จักกิโลครับ เดี๋ยวผมสิพามาตัด แล้วก็สิชั่งกิโลให้พี่น้องเบิ่งเห็นนำกันครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวผมขอตัดหญ้าก่อน ครับพี่น้อง ผมก็ตัดเสร็จแล้วแล้วครับ 1 เมตรคูณ 1 เมตรครับ ปริมาณหญ้าก็ส่ำนี้ครับ นี่ครับ เมตรคูณเมตรนะครับ เมตรคูณเมตรครับผม แล้วที่นี่ผมสิเอาหญ้าใส่กระสอบ แล้วเฮาก็สิมาชั่งนำกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล้องก่อนเด้อ อ่ะ วางไว้นี่เนาะครับพี่น้อง เก็บหญ้าใส่กระสอบก่อน ครับ ครับพี่น้อง หญ้าผมมันยาวครับ ยาวดีครับ ครับ ความยาวมัน นี่ขาผมนะครับเด้อ นี่ครับ ครับ ปริมาณหญ้าครับ 70 มื้อครับ ให้พี่น้องเบิ่งว่า 1 ตารางเมตรของผมมันได้จักกิโล จักกิโล มาเบิ่งกัน ครับ มูลค่าของหญ้าก็คือ เอาตีเป็นกิโลละ 5 บาทครับผม มันยาวแล้วก็มันงามครับ เพราะว่าผมดูแลดีครับ ปกติเขา ตอนผมไปซื้อนะครับ เขาขายผมกระสอบละ 100 ครับ กระสอบปุ๋ยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ 1 ตารางเมตรของผมมันเต็มกระสอบครับ เต็มกระสอบแล้ว นี่ครับ ยังเหลืออยู่ครับนี่ นี่ครับ ยังเหลืออยู่เด้อ นี่ เดี๋ยวผมจะชั่งโต มาชั่งนำกันครับพี่น้อง นี่ครับ ชั่งนำกัน เห็นบ่ล่ะ เดี๋ยวผม เห็น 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 <coughs> อ่ะ เป็นชั่งครับพี่น้อง ตอนนี้ได้ 12 กิโลครับ ในกระสอบครับ 1 ตารางเมตรนะครับ ยังเหลือครับพี่น้อง ยังเหลือ ตัวนี้ผมบ่ใส่กระสอบไปเด้อ อันนี้ผมสิฮุบใส่นี่เลย เห็นบ่ล่ะ เห็น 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 ครับ เก็บเศษเก็บหยังมันใส่ครับ หมดครับ หมดแต่ก็ยังบ่หมดคักครับ ตัวนี้ได้ 9 กิโลครับพี่น้อง 9 บวก 12 เป็น 21 ครับ ครับ สรุปแล้วครับพี่น้อง ก็คือหญ้า 1 ตารางเมตรนะครับ ที่ผมตัดนี่ครับ มันสวยขนาดนี้นะครับ และก็อายุขนาดนี้ได้ 21 กิโลครับพี่น้อง ไอ้ที่นี่ 21 กิโลนี่ครับ ลองคูณเล่นๆครับ คูณ 5 บาทครับ <coughs> มันกะสิตกประมาณ 100 เนาะ ตารางเมตรละ 100 ตารางเมตรหนึ่งนะครับ ทำรายได้ได้ 100 ครับ อันนี้คือตัดให้เขาครับ อันคือการขายหญ้าครับ เอามาพิสูจน์กันแล้วครับ ที่นี่ 1 ไร่เนี่ยครับ 1 ไร่นี่มี 40 คูณ 40 ตารางเมตร เอ้ย 40 คูณ 40 เมตรนะครับ ก็เท่ากับ 1,600 ตารางเมตรนะครับ เอามาพิสูจน์กันแล้วครับ ว่า 1 ตารางเมตรได้ 21 กิโลครับ สำหรับหญ้าผมนะครับเนาะ แต่ว่าหลายๆแปลงครับ การดูแลมันกะบ่คือกันครับพี่น้อง ส่วนแปลงผมนะครับ ได้ส่ำนี้